เปลี่ยน pixel z อันเทิร์นดีกันก่อนนะฮะ นี่ เพื่อดีครับ โคตรเชียร์นะครับ ว้าว เข้ามาเข้ามาดิ เดี๋ยว มาทดสอบความสามารถของ shotgun ดีกว่า นั่นโอ้โหโคตรโฉดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ เสียงแป๊บ โอเค อะไรอ่ะ อ๋อน่าจะปืนเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยมี shotgun กระสุนอะไรอะ shotgun ammo กระสุน shotgun pistol กระสุน pistol ใช่ มีเลยครับบ้างเลย ผมรู้ว่าไม้หายเพราะว่า ผมนะครับอยากค้าไฟแต่ผมไม่รู้วิธีหาไม้
อยู่ไปชิดสิลูกเดี๋ยวแม่เสียใจ
เอาค้อนมาแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ไปจบแพ้กันเลยแป๊บ ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ชอบโมนา ทำไมแล้วโมน่าชอบเขาไหม
เลยครับ ดูด้วยครับ เรามานี่ มีใครอยู่ไหม เออ อ้าวไม่ ตายเฉยเลยของหาย มาเลยมา โอเค มา ครบ เป็นไฟ ตอนนี้เลยกัน โอ้โหนี่ต้องใช้เวลาด้วยเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดา แต่รวยแบงเก็ตที่ขาด เราคงไปสุด ครับแสดง ดู เนี่ย มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวได้เนี้ย แบบนี้นะอยู่ นะครับ ถ้าพิเซลนี้คงมีซอมบี้น้อยแล้วครับ ตูดมาก นี่ผมเลยไม่กิน ของหายหมด เลย ไม่สิไม่ใช่ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยว เก็บ เก็บนะครับ นี่อะไรนี่ เก็บ เดี๋ยว ตีมีแล้ว มา ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับ แล้วรู้ ปืน นี่ที่เล็งครับ นี่ปีกกระสุนไม่ต้องห่วง ไปเราจะตายไม่รู้ไม่สน ไม่เชื่อ
เข้าแล้วใช่ไหมตัวนี้ ดูเลยใช่ไหม ปิดแล้วกัน พี่มากิน โตมากิน
ไม่ใช่ไงยู
โฟกินแอปด้วยลูกกินแอปด้วย เดี๋ยวให้ใส่ผลไม้ดิ
ใช่ ทำอะไรกัน มึงจะทำอะไร กล่องเอง ทุบทุบ ไหนเปิดไหนเปิด มา ครับ ตา โอเค ไป ไปบ้านอื่นกัน เดี๋ยวเพิ่งหยิบ เก็บได้ปะ อะไร โอ้ย เละ ไม่รอดนะครับ ทำไมหาไม่ก็ได้ ก็ถอยเก็บไม้ ก่อนไปเก็บไม้ก่อน เอาไม้ ต้องการไม้เอาไม้ มา เก็บ